น่ารักจุงเบย สวัสดีครับ อืมสวัสดีจ้า ปิดหน้าก่อนเขาเห็นหน้ากู โอเคสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อากาศโคตรดีเลย เบอร์ยาวหน่อย ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้ว สงสัยสาวๆตลาดเยอะน่าดู เดี๋ยวเราจะพาไปชมสาวๆสวยๆน่ารักน่ารัก โอ้ย มากับผัว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายเนาะไอ้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายว่าอะไร ทำไมไม่เห็นสาวๆสักคนเลยอะ ทำไมไม่เจอสาวๆสักคนเลยวะ อย่ามาทำแบบนี้ ถ้าประมาณสักสองทุ่มเนาะเยอะกว่านี้ สาวน่ารักน่ารัก โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าเร็ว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 ข้างหน้าข้างหน้า มาเดมาเด อันนี้อะไรวะ เบเดลี่แต่มันไฟท้ายเป็นไฟท้ายเป็นแซบไปแล้วเนาะ เบเดลี่อ๋อ มากาแฟ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะพาทุกคนไปดูอะไรดีอ่ะ ก็ขี่รถชิวๆนี่แหละเอามาขี่รถเล่น อืม ยุ่งไปหมดเลย แน่ แน่ Cbr ห้าร้อย อาร์ ตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยมีแต่คนสวยทั้งนั้น เห็นแล้วหัวใจจะวาย รถไฟมาครับ ถ้ารถไฟมาเนี่ยบอกเลยรถติด เนี่ยบอกแล้วเห็นไหม โอ้โห ติดยาวเลย เอ้ยเขาสวยไปแล้วรอด้วยสิจ๊ะ โอ้ยเขาสวยเขาสวยข้างหน้า ไปเลยไปเลย โอ้โห อือหือ อือหือ น่ารักจุงเบย สวัสดีครับ สวยอย่างไร อือหือสวัสดีจ้า ปิดหน้าก่อนเขาเห็นหน้ากู ไปแล้วคนสวยไปแล้วรอด้วยสิจ้า โอเคบ๊ายบาย